เอาคุณลุง
วิธี กางเต็นท์ครับ
วิธีกางเต็นท์ของคุณลุง
กางเต็นท์ครับกางเต็นท์
กางเต็นท์บนรถ เปิดแล้วก็ผลักไปเลย ดึงอุปกรณ์ออกมา
ดึงบันได
ดึงบันไดออกมาก่อน ไม่ยากอย่างที่คิด แค่นี้ก็ เกือบจะเสร็จแล้ว กางให้ค่ะ ทำไมต้องดึงขึ้นอ่ะคุณลุง โอ้ ตั้งตรงแล้วขาตั้งตรงแล้ว เอาหยับออกมานิดนึง ออกมาเป็นเต็นท์แล้วค่ะ
ไม่มีลูกทีเลย
แค่นี้ได้แล้วคะคุณลุง มันให้ขนาดนั้นเลย มันมีปัญหาอะไรบอกด้วยค่ะ คุณลุงมุดหัวเข้าไปแล้ว ไหนโผล่หัวมาหน่อยคุณลุง <laughs> อุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์มา ใส่ มันจะมีรู มองไม่เห็นใช่ไหมคุณลุงรู หยับมา ข้างอีกนิดนึงลุง หยับมาด้านข้างอีกนิดนึง
บางกระดาน
อ๋อแล้วก็โค้งไป ไปหารูข้างบน หารูข้างล่างให้เจอแล้วก็รูข้างบน ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง แล้วก็หารูข้างบนให้เจอ
เดี๋ยวเว้ยไอ้นู่นเลยวีอะไร
แล้วก็ข้างหน้าด้านทางขึ้น ก็เสียบเหมือนเดิม เอาอุปกรณ์เสียบเหมือนเดิมแล้วก็โค้งไปหารูข้างบน มันก็จะ กางออกมา เหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ
หารูให้เจอ
หารูให้เจอทั้งล่างทั้งบน แล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบไปเลยค่ะ เอาเสียบ เรียบร้อย ก็กลายเป็น เต็นท์
ข้างนู้นไว้
โอเคค่ะคุณลุงเราเดินมาอีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม
หน้าต่างอันนี้หน้าต่าง
อันนี้หน้าต่างอนุประตู หารูให้เจอค่ะหารูให้เจอ หน้าต่างของคุณลุง
กันลมกันฝน
กันลมกันฝนคุณลุงบอก หารูเจอแล้วสำเร็จเสร็จสิ้น เสร็จแล้วยังคะคุณลุงซิปรูซิปกันแมลงเข้าค่ะ สวยงามค่ะ อ้าวคุณลุง
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยแล้วอ้าวย่า ไม่ถึง10 นาที ประมาณ6 นาที ลงมาถึงพื้นน่าจะ6 นาที โอเค6 นาทีค่ะคุณลุง
กดติดตามกดไลค์กด
เหนื่อย
มาดูกันนะครับ
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูสิ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม โอ้ นอนสบายค่ะ ไปรูปไปรูปไป ขอสักรูป
ให้เลยรู้มั้งเดี๋ยว
ชัดไหมอ่ะ
นอนสบายสบาย ที่หลุมกล้องจักเลย
ซื้อได้ค่ะ50,000 50,000ค่ะ
ด้วยกันมาด้วยกัน 3-4 คันครับ
ตอน
นอนสบายค่ะนอนสบาย สี่คัน
ลง TikTok เออ นี่ผมจบผม
วันนี้มานอนวัดครับ มานอน มาแจกของ มาแจกของ ทีมงานคาราวาน พระสงฆ์ใต้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชชุมพร จัดกิจกรรมวันเด็กมอบสิ่งของ ให้แก่น้องๆเด็กๆและชนเผ่าบนยอดดอยในพื้นที่ร่องกวาง จังหวัดแพร่อำเภอนาหมื่นนาน้อยแม่จริมจังหวัดน่าน 1 ถึง 16 มกราคม 2567 ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ